ครับก่อนอื่นก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องของผม
จากนั้นเลื่อนไปนะครับแล้วก็เลือกลิงก์ที่
เพื่อนคนไหนต้องการดาวน์โหลดลิงก์ก็
จะสมัครได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ ครับผม เราก็กด registration นะครับผม โอเคมันก็ จะดึงหน้า แบบนี้นะครับผม นี่ครับผมให้เขาให้ เลือกช่องทาง เพื่อล็อกอินนะครับผม ให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับผม เพื่อเปลี่ยนภาษานะครับผมก็เปลี่ยนเป็น United Kingdom นะครับผม ภาษาอังกฤษนะครับผม เพื่อนๆคนไหนก็ถ้าอยากกด ล็อกอินทาง Google ก็ กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่า Microsoft ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนผมสมัครไว้แล้วนะครับผม ก็ ใส่อีเมลก่อนนะครับผม ก็ใส่ password นะครับผมแล้วก็กด next step ได้เลยนะครับผม โทษครับ ผิดพลาดไปครับผม ผมต้องล็อกอินนะครับผม ครับเมื่อ เรากรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วก็กด ได้เลยนะครับผม ครับ ผมเพิ่งสมัครมานะครับ ครับผมเพิ่งสมัครมานะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ 1.56 บาทนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกดที่แถบ3แถบนะครับผม เรามาดูที่ setting ก่อนนะครับผม ส่วนนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆกรอก อีเมลที่เราสมัครนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่ต้องเกี่ยวนะไม่ต้อง ไปยุ่งกับตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก time zone นะครับหรือว่า เวลา ก็กรุงเทพนะครับ ประเทศไทยนะครับผม ภาษาก็ภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆกดเซฟนะครับผม ก็จบนะครับผม แล้วก็ ช่องที่2ครับ billing นะครับตรงนี้ก็ให้ใส่ชื่อ นะครับผมแล้วก็ใส่ที่อยู่ นะครับ ส่วน ช่องนี้ก็ให้เลือกไทยบาทนะครับผม คันทรีก็ ประเทศไทยครับแล้วก็กดเซฟนะครับตรงนี้ครับผม โอเคเรามาดู privacy ก็ไม่มีอะไรนะครับแค่ชื่อนะครับผม ตรงนี้ก็ ให้เรากด เลือกภาษาประเทศไทยนะครับผม Thailand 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 Phone number นะครับใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดเซฟนะครับผม ก็เมื่อ มีแท็บสีเขียวแบบนี้ก็ถือว่าอัปเกรดนะครับ ก็คืออัปเดตไว้แล้วนะครับผม ส่วนช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ใส่ วันเกิดนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆก็กดเซฟนะครับผม ช่วงนี้ก็ นะครับผม โอเค ให้ กดที่แถบสามแถบนะครับผม การทำงานการหาเงินนะครับในแอปนี้นะครับผม ให้เรากดตรงนี้ครับเอิร์นนะครับผม ครับนี่ครับ นี่ก็คือวิธีที่เราจะหาเงิน เข้าบัญชีเรานะครับผม หนึ่งก็ให้เราดู วิดีโอหรือว่า โฆษณานะครับใน เว็บเบราว์เซอร์นะครับว่าเว็บไซต์นะครับผม นี่ก็ที่สองก็ โซเชียลมีเดียนะครับก็ Facebook อะไรประมาณนั้นนะครับ YouTube นี่ก็ไว้คอมเมนต์นะครับรีวิวนะครับผม ส่วนนี้ครับ ช่องนี้นี่ครับสำคัญนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราทำ แบบสอบถามนะครับ ได้เงินเยอะนะครับผม ทีนี้ก็มีอะไรคือครับ Subscribe นะครับผม แต่ผมจะมาทำเป็นตัวอย่างนะครับผม ขอเลือก ข้อ2แล้วกัน ดูคลิปนะครับผม ให้เราก็กด YouTube อยู่ด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีนะครับ เมื่อเราดูจบนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเขียนไว้แล้วนะครับผม นี่ก็ คือไม่มีทางช่องทาง YouTube นะครับ ผมดูแล้วนะครับผม เอาเป็นว่า ผมเลือก สแกนแล้วกัน นะครับผม แล้วก็แค่กดดูนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราดู จนจบ 30 วินาทีนะครับผม แท็บตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีแดงก้อนหน้านี้นะครับผมมันจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้ามันเป็น สีเขียวก็ถือว่า เราเลิกดูคลิปหรือว่าเราจะหยุดดูคลิปก็เราก็ สามารถได้ เงินที่เราดูนั้นก็ เราก็จะได้รับแล้วนะครับผมให้เรากดตรงนี้เลยครับ refresh มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผม ก็ แค่นี้เองนะครับผม นะครับ เรากลับไปดูตรงนี้ครับ ถ้าทำแทนนะครับ เมนู referral นะครับ เมื่อถ้าเพื่อนๆอยากจะแนะนำให้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ให้ copy ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ไปแชร์นะครับผม โอเคนะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะดาวน์โหลด ผ่าน Play Store ก็ได้นะครับผม ครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ